อันนี้เป็นรูปตู้กับข้าวนะคะ ตู้กับข้าวใบนี้กำลังจะไปส่งให้ลูกค้านะคะ ที่ห้วยขวางนะคะ อันนี้เป็นตู้กับข้าวขนาด3 ฟุตครึ่งนะคะ หน้ากว้างเท่าไหร่แพท
นักว่ามีหนึ่งครับ
โอเค กว้าง1 เมตรนะคะ ลึกเท่าไหร่
ลึก 45ครับ
45.5 นะคะ แล้วก็ตู้ใบนี้สูงนะคะ สูงอยู่ที่
1.65
เมตร65 เซนนะคะ อันนี้เป็นตู้กับข้าวขนาด3 ฟุตครึ่งนะคะ ด้านในเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่วงนะคะ ช่วงด้านบนนะคะ เปิดด้านบนขึ้นมาเลยจ้ะ ช่วงด้านบนนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวางของได้1ชั้นนะคะ นี่ด้านในนะคะ โอเคข้างช่วงที่2นะคะ จะเป็นช่วงตรงกลางนะคะ ช่วงตรงกลางนี้นะคะก็ จะเป็น2ชั้นนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด2ชั้น ส่วนข้างล่างสุดเป็นช่วงที่3ค่ะ ช่วงที่3เนี่ยจะเป็นแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นสำหรับวางแห้งนะคะ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นสำหรับวางเปียก ตัวบริเวณด้านนี้นะคะ คว่ำจานได้นะคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม เป็นรูๆไว้นะคะ เพื่อจะได้มีน้ำไหลลงไปได้นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเพื่อความแข็งแรงเนี่ยเราเสริมเหล็กขึ้นมาได้อีก1ช่วงนะคะตู้กับข้าวใบนี้ก็จะเป็นตู้กับข้าวที่แข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ ไม่หักได้ไม่หักง่ายนะคะเอาละค่ะปิดประตูให้หมดนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมตัว ทำความสะอาดแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ พร้อมส่งนะคะ